เราตัวจะเบียร์คูเลยตอนนี้บอกมึง
เจริญเนาะ ไม่เราไม่ได้ค่อยได้เดินไปได้หรอมั้งเนาะ
เออ
ใส่ประคองอย่าให้มัน
เดี๋ยวนายก
อย่าให้มันโยก โอ้นี่ครับยังอยู่ครับพี่น้อง แท็กยางของเราครับเนาะ แต่ก่อนเจ้ากาโต้ครับใช้แท็กยางครับพอดีมันขาด ก็เลยได้ตัวแท็กเหล็กมา ยิ่งขาดบ่อยกว่าเดิมครับพี่น้องทีนี้ ไปเก็บมาจากกองขยะเมื่อกี้ ใช้ได้แล้ว ที่เดี๋ยวมันแห้งก็คือเดี๋ยวเราเอารถสิบล้อออกแล้วก็ช่วยใส่เนาะ ใส่เสร็จเองก็ค่อย เคลียร์ไอ้นั่นแหละที่ว่าไอ้อะไรนะ ปุ๋ยมาใส่เด้อ นี่ครับแท็กยางของเรายังอยู่ มีเสียไปสินี่
นี่
ใช้ได้เลยนะ
ตอน ประเบื่อกันแต่นะไอ้แค่ละเราตัวจะเบียร์คูคู่หนึ่งไง
อ๋อ นี่จะคล่องกว่าด้วยซ้ำเนาะ
อืม
ไม่ใช่ใส่มันก็เดินได้ไหมหรอ
ไม่เบื่อนะแค่มันไม่มีปันกี่อัน หนึ่งสองสามสี่
คือมันสะดุดใช่ไหม อ๋อปัญหามันเกิดตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับพี่น้อง ได้ได้ได้ขับรถไป ขับเป็นไหมล่ะ ขับเป็นไหมสิบล้อ เป็นทุกอย่าง ไม่จบครับพี่น้อง ทำมองแงงงแงงไปไม่จบครับก็เลยต้องหาแท็กมาใส่ใหม่ครับจะได้จบงาน เนี่ยวันนี้น่าจะได้อีก ห้าหกตันครับ ไม้ครับก็เพิ่งเปิดครับผมยังไม่ได้เขียนป้ายเลยครับกลัวเขียนแล้วมาเยอะ มาเยอะแล้ว เอาไม่ทันว่ารถคีบเรายังไม่พร้อมครับอันนี้เราเทสรถคีบไปด้วยครับเนาะ เทสไปด้วยแล้วก็ รับซื้อไปด้วยครับเนาะบางส่วนอ่ะ อันนี้ก็ จะขับสิล้อไปก่อนครับเพื่อที่จะเอาแท็ก มาใส่ครับผมแท็กยางกันเนาะ เดินหน้าไปเดินหน้าไป เนี่ย ปัญหาของแกลบดำครับที่เอามาใส่แล้วเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราประคองมาก่อนครับ เจ้ากาโต้ครับ ยังไม่สมบูรณ์ครับยังไม่เสร็จเอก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 ไปพ้นเลย อ่ะ อ่ะสิยกไงสิ กดนี่แล้วก็เอา รถตักดึงแท็กออกนะ แท็กเนี่ยทำไงจะออกได้ กดให้มันสูงฮะ
มุสาเดิมพอหนักเลย
เออมาก็ได้มา ลงมาได้ไหมล่ะ
จะมีศูนย์
ลงมาช่วยกันเอานี่ออกไป เออใส่แท็กกระจกแล้วเนาะ แท็กยางก็มีครับ ใส่แค่เราไม่ต้องเดินมากนะครับจะเดินแค่ข้างบนนะครับไม่เดินลงมาแล้ว ยิ่งเดินยิ่งพังครับเพราะว่าน้ำมันน้ำมันช่วงล่างไม่รู้อยู่ตรงไหนหมดครับ ไปหมดแล้วพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว โอ้อากาศครับผมเนาะร้อนสุดๆเลยครับ ยืนตากแดดเราเป็นลมนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้เราแค่ ยืนแป๊บแป๊บประเดี๋ยวประดาวยังร้อนเลยเนาะ แล้วคนก็ไม่ใส่หมวกทำไมไม่ใส่หมวก ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
คนขาวยังไงมันก็ไม่ดำครับแต่เป็นผมถอดมาเนี่ยดูไม่ได้พี่น้องครับเขียวเลยครับผม <laughs> คนขาวยังไงก็ไม่ดำเนาะ ถึงจะถอดขนาดไหนก็ไม่ดำไม่ชอบใส่หมวกครับ เดี๋ยวเป็นพระเอกแน่นอนครับผมถ่ายทุกวันครับ พระเอกฟันไม่เข้าครับผมทีมงานฟันไม่เข้าครับ ฉายาเขา ทำไปทำมาก็คือเก่า ต้องเอาลงมาขึ้นเดิมอันนี้จบเองเคลียร์ให้จบแล้วนี่เด้อนี่อย่าอยู่งี้เด้อ เคลียร์ให้มันอยู่กับที่กับทาง มา จะเดินลงมาพี่น้องครับจะขยับลงมา อ่ะ ทำเองเคลียร์เองไปเลย เป็นช่างครับ ช่างเขาเถอะ <laughs> แกบดำมันมันจะสุดครับเรื่อยๆเนาะมันก็จะสุดไหลลงไปเรื่อยๆครับ อ้าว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  เป็นอะไรครับพี่น้อง น้ำมันหมดหรือเปล่า เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ไม่เกี่ยวแล้วไอ้เผาหัวน่ะ อ้าวติด เป็นไรครับพี่น้อง อะไรปัญหาเยอะทีเนาะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดครับ ดูกรองครับมีปัญหาหรือเปล่า กรองตันหรือเปล่าครับเพราะว่า น้ำมันมันสกปรกครับ ตันได้สิ
อืม
แล้วทำไมสตาร์ทไม่ติด น้ำมันหมดหรือเปล่า
อืมเพิ่งไป
เอารอแล้วดิมา มารอดิ รถใหม่ครับใช้เบนซินล่อครับเจริญพร <laughs> เครื่องใหม่ <laughs> ไม่รู้เกิดจากอะไรได้เพราะว่าน่าจะเป็นกับน้ำมันแหละครับน้ำมันอาจจะตันหรือว่าน้ำมันลมเข้าหรือเปล่าจะค่อยมาเคลียร์ข้างล่างเอา ก็ได้แก้ไขไปก่อน ขอให้ติดก่อนครับพี่น้อง น่าฮะ น้ำมันเลยสิเนาะ แค่น้ำมันแหละ นะครับก็ยังไม่ครบองค์ประกอบยังไม่จบ ไม่เป็นไร เรื่องปกติครับขอแต่ติดครับ มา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  เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้จะได้จะได้ช่วยน้ำหนักกัน เออ มาเดินลงมาครับ มามามา อ้าว เฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับใจเย็นนี่น้อง ใจร่มๆครับ อ่ะ รถรางครับผมเหมือนรถรางครับไปเย็นเย็นเย็น เย็นเย็นครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ใจร่มๆครับ อ่าอ่าอ่า เอาลงมาพี่น้องเอาลงมา เอาลงมาครับจะเปลี่ยนแท็กจากแท็กเหล็กเป็นแท็กยางครับ เอาลงมา เบาเบาเบา เบาได้เบา ยกขาได้ไหมล่ะยกแท็กไหมล่ะ ยกแท็กไปเนี่ย อ้าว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  เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา นี่ฮะ ไปไปไป อ่ะอ่ะ คิดรู้แล้วไปไป ท่าบาดเสียวครับ เพราะว่าลูกยังเล็กลูกหลายคนด้วย เดินมาเดินลงมาเดินลงมา ไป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  ไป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  อ่านี่ฮะยังได้ครับยังเดินครับตัวเดินยังเดินครับผมเนาะเนี่ยตัวจักรตัวเดินยังเดินอยู่ครับ อ่าลงมาก่อนลงพี่น้องลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน เดี๋ยววันนี้จะให้เคลียร์เรื่องของสถานที่ใหม่ครับ ไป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  อ่ะ เอาเอาเลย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  ไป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  ไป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  เลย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 นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ อ่ะ ยกให้สูงยกให้สูง ลงมาได้เรียบร้อยครับ ทำการจะเปลี่ยนแท็กใหม่ครับ จากแท็กเหล็กเป็นแท็กยางครับผมโอ้ยพังหมด พอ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  แตกมาแล้ว เนี่ย เรียบร้อยครับ ลงมาแบบสั่นๆกลัวๆครับ กลัวไหม เนี่ยไม่กลัววะแต่หน้ามึงเหมือนคนกลัวนะเว้ย
เอา
ผู้จัดการเป๊ปซี่ครับทีมงานฟันไม่เข้าครับ ซ่อมเองนะครับผม ต้องเป็นเองทุกอย่างครับต่อไปเราไม่มี ทีมช่างแล้วนี่พวกเราทำกันเองเลยครับ ช่างเชื่องไม่ต้องเอาแล้วเราอะไรช่างเนาะ อ่ะเราจะเอาแท็กมาแล้วครับพี่น้อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับว่าจะเอายังไงต่อ ใช้วิธีการเปลี่ยนแท็กยังไงครับสวัสดีครับ